สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาชานะคะ ในคลิปนี้นะคะเราจะเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบสาม นะคะ วิธีเขียนตำแหน่งและการอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระเอะนะคะสระเอะก็คือมีตัว A O อะเอะนะคะสระเอะนะคะ เรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดนะคะรูปมาตรฐานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ มาตรฐานที่ สองจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ตัวชี้วัดนะคะลูกอ่าแต่ว่าคุณครูจะไม่อ่านให้นักเรียนฟังนะคะลูกนักเรียนก็ดูพร้อมผู้ปกครองได้นะคะ ดูจุดประสงค์การเรียนรู้สู่ตัวชี้วัดค่ะข้อที่หนึ่งนักเรียนนะคะสามารถที่จะบอกส่วนประกอบของคำที่ผสมด้วยสระเอะได้นะคะข้อที่สองนักเรียนเขียนสระเอะได้ถูกวิธีแล้วก็ถูกตำแหน่งนะคะข้อที่สามอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระเอะได้และก็นักเรียนนะคะมีความรับผิดชอบต่อการทำงานนะคะ เราดูสาระสำคัญนะคะสระเอะนะคะ A O อะเอะนะคะลูกนะเริ่มเขียนจาก A มาก่อนข้างหน้านะคะใส่ไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะและตัวออะเนี่ยจะเขียนข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะแล้วก็สระเอะมีเสียงสั้นทำให้คำที่ผสมด้วยสระเอะออกเสียงสั้นด้วยนะคะคำที่ผสมด้วยสระเอะจะไม่มีตัวสะกดนะคะ เราลองมาฟังนิทานของคุณครูกันนะคะนิทานสระเอะกันค่ะลูกอ่าไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาชานะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะวันนี้คุณครูชาชานะคะอยากเป็นสาวผมทองบ้างนะคะถึงผิวจะคล้ำไปหน่อยนะคะเข้มไปนิดนึงนะคะไม่เป็นไรนะคะวันนี้นะคะเราจะขึ้นสระตัวใหม่แล้วนะคะเรียกว่านะคะลูกสระอะไรเอ่ยคะตะเดนสระเอะนะคะ A O R เอสระเอะนะคะสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสระเอะนะคะแล้วก็วันนี้คุณครูนะคะมีนิทานมาเล่าให้นักเรียนฟังด้วยพร้อมหรือยังคะมาฟังนิทานกันเลยค่ะแต่เด้นนะคะ นิทานของคุณครูชื่อว่าพี่เออารมณ์ดีนะคะ พี่เอเป็นคนที่อารมณ์ดีมากเลยนะคะเป็นสระตัวเดียวที่อารมณ์ดีดีนะคะแล้วก็ชอบท่องเที่ยวผจญภัยไปทั่วเลยแต่ว่าพี่เอถ้าไปคนเดียวก็จะเหงามากพี่เอนะคะก็จะมีเพื่อนตามไปด้วยนะคะลูกอ่าพี่เอก็ต๊อกต๊อกต๊อกก็ไปตามเพื่อนมานะคะลูกอ่าพี่เอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่ว่าพี่เอไปคนเดียวไม่สนุกหรอกพี่เอบอกว่าก็ไปตามพี่อะไรตามมาด้วยนะ ไปตามพี่ออมาด้วยนะคะไปตามพี่ออมาด้วยพี่ออก็ ใจง่ายนิดนึงเนาะไปด้วยกันเลยผมว่าสนุกนี่นา พี่ออก็มาด้วยอ่าพี่ออมาด้วยนะคะแล้วก็ตามมาด้วยนะคะถ้าพี่ออะมาคนเดียวก็ไม่สนุกมากับพี่เอก็ยังไม่สนุกพอทีนี้ก็เลยมากับ ตัวอะไรนะ ใครเอ่ยใครเอ่ย ก็เลยไปชวนพี่อะมาด้วยนะคะไปชวนพี่อะพี่อะบอกว่าเดี๋ยวพี่อะจะคุ้มกันข้างหลังให้เองนะพี่อะก็เลยมาต่อแถวข้างหลังแทนแทนแทน ต่อแถวข้างหลังพี่อบอกพี่อว่าพี่อพี่อ เดี๋ยวฉันคุ้มกันข้างหลังให้นะพี่อบอกว่าพี่อก็ไม่ชอบอยู่ข้างหลังให้พี่อาคุ้มกันตลอดเลยเขาก็เดินไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆใช่ไหมทีนี้ก็ไปเจอพี่งอ พี่งอเอ๊ะหรือว่าน้องงอนะน้องงอเหงาหงอยอยู่ตัวเดียวก็เลย ไปเที่ยวกันไหม เอาพี่งอก็ไปเหมือนกันค่ะพี่งอบอกว่าเอ๊ะ น้องงอดีกว่าน้องงอบอกว่าไม่ขออยู่ข้างหลังได้ไหมคะขออยู่ข้างหน้าพี่อออยู่ตรงกลางเลยนะเพราะว่ากลัว ก็เลยไปเที่ยวกันสนุกเลยพอไปไปไปเหนื่อยละพี่งอก็บอกว่าขอพักก่อนพี่เอพี่อพี่อะไปชวนคนอื่นบ้างนะเขาเหนื่อยแล้วเขาพักตรงนี้แหละพี่อพี่เอพี่เอพี่อพี่อะก็เลยไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่าเวลาไปพี่เอบอกแล้วว่าพี่เอจะขอเดินนำหน้าไปก่อนนะเสร็จแล้วพี่อก็จะตามมาแล้วค่อยเป็นพี่อาเพราะว่าพี่อาจะชอบดูแลคนทุกคนอยู่ข้างหลังตลอดเลยนะคะวันนี้นิทานของครูชาชื่อว่าพี่เออารมณ์ดีจบแล้วค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะแต่ว่าก่อนจะไปเรามาทบทวนกันดีกว่าพี่เอพี่อพี่อา เราจะอ่านว่าอะไรดีคะ สระเออนั่นเองค่ะมาจากสระเออนะคะแต่พอถ้าเกิดน้องงอน้องงอมาอยู่ตรงกลางปุ๊บใช่ไหมเราก็จะอ่านว่างอเออเงออ้าวแล้วถ้าพี่งอไม่ไปอยู่ตรงกลางล่ะพี่งอขอไม่อยู่ข้างหน้าพี่อ่านได้ไหมได้ก็อ่านว่างออ่ะงะก็ไปเป็นงอเออเงอะงออ่ะงะเงอะงะนั่นเองค่ะแต่ว่าเราไม่เป็นคนเงอะงะนะลูกเราเป็นเด็กอารมณ์ดีแจ่มใสร่างกายแข็งแรงนะคะเราจะทำอะไรกระฉับกระเฉงนะคะวันนี้นะคะนิทานของคุณครูเรื่องสระเอออันนี้นะคะสระเออพี่เออารมณ์ดีจบไปแล้วนะคะแต่อย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะ เอ อ อ่ะเราอ่านว่าสระเอออีกรอบหนึ่ง เอ อ อ่ะเราอ่านว่าสระเอออีกรอบหนึ่งดีกว่า เอ อ อ่ะเราอ่านว่าสระเออนั่นเองค่ะวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะ Goodbye ใจเจียนนะคะ อ่าเป็นยังไงคะนิทานของคุณครูสนุกไหมคะนิทานสระเออใช่ไหมคะหรือว่าพี่เออารมณ์ดีนั่นเองนะคะอเอออะเออนะคะ เรามาดูวิธีเขียนและตำแหน่งของสระเออกันนะคะเมื่อกี้เราฟังนิทานไปแล้วใช่ไหมคะพี่เออารมณ์ดีพี่เอบอกว่าพี่เอชอบอยู่ข้างหน้านะคะถ้าพี่เออยู่ข้างหน้าแล้วตัวอะไรจะตามมานะคะพี่อกับพี่อะใช่ไหมคะเอออะเราอ่านว่าสระเออนะคะสระเอจะเขียนไปข้างหน้าพยัญชนะต้นนะคะตัวอกับอะจะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นแต่ว่าถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัว ตัวอกับอะเราจะอยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะคำสระเอะไม่มีตัวสะกดนะคะตัวอย่างเช่นคำว่าเกรอะนะคะกรอเอเกรอะชอเอเชอะ ทอเอ เธอเป็นต้นนะคะไปฝึกอ่านนะคะเอโออะสระเอเก่งมากค่ะต่อไปนะคะฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระเอนะคะเอออะเอนะคะสระเอเป็นสระเสียงสั้นนะคะคำแรกค่ะกรอเอเกรอ คอเอเคอ งอเอเงอฟอเอเฟอชอเอเชอบออานบานบอเอเบอบานเบอ เจอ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  งอเอเงองออะงะเงอะงะหอนอเอเนหอนออะนะเนนะปรอเอเปรอปอเอือนอเปือนเปือนไม่โทเปื้อน เปรอะเปื้อน ยอเอเยอะยอแอแยะเยอะแยะฟออูนอฝุนฝุ่นไม่เอกฝุ่นขอรอเอเครอฝุ่นเครออยอายายาไม่เอกยาทออันทำรอเอเลอะทอเอเทอะ ยาทำเลอะเทอะผอโอมอผมผอเอาเผาเผาไม่โทเผาหอนอเอียวอเหนียวหอนอเอเนอผมเผาเหนียวเนอ อย่าลืมทบทวนการอ่านคำที่ประสมด้วยสระเอะนะคะวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ Goodbye ใจเจียนค่ะ